อาหรับนับล้านแสดงพลังร่วมงานศพผู้นำฮิซบุลเลาะห์ต้านสหรัฐอิสราเอลวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ที่เลบานอน ล่าสุดนี้ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์แห่งภูมิภาคตะวันออกกลาง ได้ปรากฏขึ้นอย่างสว่างไสวที่เบรุตแห่งเลบานอน เบรุตเป็นเมืองหลวงของเลบานอนนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง เมื่อชาวมุสลิมและอาหรับนับล้านมารวมตัวกันที่เมืองหลวงของเลบานอน และท่ามกลางหิมะอากาศที่หนาวจัดด้วย ชาวเลบานอนต่างไม่ย่อท้อนะคะ ทยอยเดินทางกันเข้าสู่กรุงเบรุต เพื่อแสดงพลังสนับสนุนเลขาธิการฮิซบุลเลาะห์สนับสนุนการต่อสู้ของขบวนการฮิซบุลเลาะห์ในพิธีไว้อาลัยผู้นำฮิซบุลเลาะห์สองท่านที่ถูกลอบสังหาร ฮัสซัน นัสรุลเลาะห์และฮัสซิม เซฟิดีดีน ท่ามกลางฝูงชนเรือนล้านนะคะที่มาร่วมไว้อาลัยจากทั่วโลก พิธีศพของเลขาธิการสองท่านนี้ เขาเป็นผู้นำระดับสูงของฮิซบุลเลาะห์ได้จัดขึ้นที่สนามกีฬาคามิเล ชามอนสปอร์ตซิตี้ในกรุงเบรุตนะคะ มีผู้ไว้อาลัยหลายหมื่นคนมารวมตัวกัน เพื่อแสดงความเคารพเป็นครั้งสุดท้ายในพิธีการ เพราะว่าจัดพิธีการที่สนามกีฬา ไม่สามารถจัดกว้างๆโดยไม่มีที่รวมศูนย์ได้ก็เลือกสนามกีฬาแห่งชาติ จุที่นั่งประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน คน ถูกจองเต็มพื้นที่เลย และก็รอบๆหรือทั่วเมืองหลวงก็มีจอภาพขนาดใหญ่หลายสิบเครื่อง ติดลำโพงกระจายทั่วเมืองหลวงเลย ของเลบานอนนะคะ ซึ่งทางการเลบานอนก็ให้การสนับสนุน มีการเปิดสุนทรพจน์อันโด่งดังของซัยยิดฮัสซันนัสรุลเลาะห์ขณะที่ทั่วโลกกล่าวอำลาผู้นำที่ยิ่งใหญ่ หมายถึงใครที่ไม่ได้มานะคะ แล้วก็ทางการของประเทศต่างๆในโลกอิสลาม โลกอาหรับก็ออกหนังสือแสดงความรำลึกถึงและอาลัย เครื่องบินรบอิสราเอล บินมาต่ำส่งเสียงขู่นะคะ ในกลางเบรุตนั่นแหละ ถามว่าก็มีหลายคนนะคะกังวลว่าจะมาถล่มหรือเปล่า แต่ผู้ที่ร่วมงานแทนที่จะกลัวไม่กลัวยิ่งทำให้โกรธแค้น นอกจากไม่กลัวแล้วยิ่งจะฮึกเหิมกว่าเก่า ตะโกนคำขวัญประนามอิสราเอลอย่างหนักแน่นเลย ใช้คำว่าคือนึกภาพดูว่าในที่ประชุมคนเกือบแสนตะโกนคำขวัญเหมือนกัน พร้อมเสมอโอนัสรุลเลาะห์เขาก็เอ่ยชื่อผู้นำเฮสนะคะ คนนี้เป็นที่เคารพรักและโด่งดังมากใน โลกอิสลาม อิสราเอลจงพินาศ พูดไปพูดมาซ้ำไปซ้ำมา ว่าไปแล้วสื่อมวลชนกังวลว่าอิสราเอลจะแสดงอำนาจถล่มเหมือนกับที่เคยถล่มเบรุตเพราะเขาทำมาหลายครั้ง ก็ดีนะคะที่อิสราเอลไม่ทำแบบนั้น ไม่งั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่แน่ ในงานนี้ผู้แทนอิหร่านก็มาค่ะ แต่ท่านผู้นำสูงสุดไม่ได้มา เพราะว่าคนที่ออกบัตรเชิญคือประธานสภาของเลบานอน นำโดยประธานรัฐสภาของอิหร่าน ก็คือทีมเชิญก็คือทีมจากรัฐสภา ทีมมาเยือนของอิหร่านก็มาจากรัฐสภา มูฮัมหมัดบาเกอร์กาลิบาฟ และรัฐมนตรีต่างประเทศอับบาสอารักชี เข้าพบประธานาธิบดีของเลบานอนนะคะ โจเซฟอูน เพื่อหารือเกี่ยวกับการพัฒนาในภูมิภาคและสถานการณ์ปัจจุบันในเลบานอน ในกลุ่มผู้บริหารของเลบานอนยืนยันนะคะว่าจะผลักดันอิสราเอลให้ถอนทหารทั้งหมดจากประเทศตามข้อตกลงที่ลงนามสัญญากันไว้ ทุกวันนี้บอกว่าถอนถอนไม่หมดค่ะ เพราะประกาศว่าจะปักหลัก ห้า ฐานทัพในเลบานอนตอนใต้อยู่ ทีมอิหร่านยังได้เข้าพบประธานรัฐสภานะคะ นบีเบรีที่เมืองอันอัลติมี และหารือกับนายกรัฐมนตรีเลบานอนคนปัจจุบัน นาวาฟสลาม ท่านนี้เป็นอดีตประธานศาล ไอ ซี ซี นะคะ รู้เช่นเห็นชาติจึงผลการทำร้ายทำลายต่อประชากรปาเลสไตน์ เพราะว่าเป็นประธานศาลตัดสินคดีของอิสราเอล หลังจากอัยการท่านได้ออกหมายจับท่านประธานผู้นี้ก็ถูกเสนอชื่อให้มาอยู่ที่เลบานอน ที่จริงก็คือลดความเข้มข้นของ ไอ ซี ซี ที่จะเอ่อออกหมายหรือดำเนินคดีต่ออิสราเอลนั่นเอง แต่ปรากฏว่ากลับมาเป็นผลดีกับเลบานอน ยิ่งทำให้คณะบริหารระดับสูงคือคณะรัฐบาลของเลบานอน ก็ไม่ใช่จะโปรอิสราเอลหรืออเมริกาแบบหลับหูหลับตาได้ เพราะเห็นมากับตาหลักฐานทั้งหลายที่ทำให้ ไอ ซี ซี สามารถออกหมายจับเนทันยาฮูและกาลันรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลได้นะคะ นอกจากนี้ในงานนี้ตัวแทน เจ็ดสิบเก้า ประเทศได้เข้าร่วมในฐานะตัวแทนประเทศอย่างเป็นทางการ และก็มีคนอื่นๆในฐานะประชาชนเข้ามาร่วมด้วย คณะผู้แทนจากอิรักรวมถึงนักการเมืองสายชีอะห์ของหลายประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะ ตลอดจนผู้บัญชาการของกองกำลังต่อต้าน ตัวแทนจากกลุ่มอันซารุลลอฮ์หรือฮูตีจากเยเมน ก็มาเข้าร่วมด้วย สะท้อนถึงการสนับสนุนกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ในระดับภูมิภาคอย่างกว้างขวาง เลขาธิการฮิซบุลเลาะห์นะคะ คนล่าสุดนั้นท่านนาอิมกัสเซม กล่าวสุนทรพจน์หลังจากที่มีการเปิดสุนทรพจน์ของอดีตเลขาธิการผู้ซึ่งเสียชีวิต แล้วก็เป็นผู้ที่มาทำพิธีในวันนี้นะคะ อดีตเลขาธิการผู้ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ทางมุสลิมเขาเรียกซาฮีด สองท่านนะคะ นาสรุลลอฮ์แล้วก็อีกท่านหนึ่ง กัสเซมประกาศว่าฮิซบุลเลาะห์ยังคงแข็งแกร่งทั้งในด้านกำลังพล และจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร พร้อมรบว่างั้นเถอะ กัสเซมเตือนอิสราเอล บอกว่าจะต้องถอนตัวจากดินแดนที่ยึดครองอยู่ เน้นย้ำว่านักรบต่อต้านของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ไม่หวั่นไหว แม้ว่าอิสราเอลจะยังปักหลักมีกองทหารประจำการห้าฐานทัพในตอนใต้ของเลบานอนก็ตาม กัสเซมยืนยันจุดยืนของฮิซบุลเลาะห์เกี่ยวกับอิทธิพลของอเมริกาในเลบานอนอย่างชัดเจนนะคะ เขาประกาศว่าเราจะไม่ยอมรับ อเมริกาผู้เป็นเผด็จการจะแทรกแซงและควบคุมประเทศของเรา นั่นก็คือถือว่าเป็นอำนาจภายนอกที่แทรกแซงและรุกรานประเทศเลบานอนนั่นเองค่ะ ผู้คนนับล้านได้เข้าร่วมพิธีศพของซัยยิดนัสรุลลอฮ์ถือเป็นปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่สำหรับโลกมุสลิมนะคะ นักสู้คนหนึ่งที่คนมาทำพิธีอาลัยระลึกถึงเชิดชูนับล้านล้านทั่วทุกสารทิศ มันยืนยันอะไร ยืนยันถึงรากฐานที่ลึกซึ้งของการต่อต้านผู้รุกรานในภูมิภาคนี้ ได้สร้างขวัญและกำลังใจแก่นักรบต่อต้าน ให้ฮึกเหิมและไม่ย่อท้อค่ะ ชาวมุสลิมและชาวอาหรับที่มาร่วมงาน ต่างให้คำมั่นว่าจะเดินตามรอย ความกล้าหาญและเสียสละของผู้นำฮิซบุลเลาะห์ที่ยิ่งใหญ่ เขามองว่านี่คือแบบอย่างความศรัทธา และการไม่ยอมจำนนต่อศัตรูผู้รุกราน ทางการเลบานอนให้การสนับสนุนนะคะ การจัดงานครั้งนี้จึงราบรื่นและประสบความสำเร็จ ได้รับคำชื่นชมจากพันธมิตรทั่วโลก นี่คือการต่ออายุคำมั่นสัญญา ว่าการต่อสู้จะดำเนินต่อไป จนกว่าการยึดครองของอิสราเอลจะพ่ายแพ้ และปาเลสไตน์ทั้งหมดจะได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง นี่คือคำประกาศของเลขาธิการฮิซบุลเลาะห์คนปัจจุบันค่ะ